อัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด วันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะเรามาดูภาคเหนือกันเลยภาคเหนือตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าตอนล่างจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสยอดดอยต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เน้นลพบุรีสระบุรีและราชบุรีกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นทางตอนบนของภาคกับมีหมอกบางในตอนเช้าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เน้นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์และสุรินทร์ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เน้นสระแก้วชลบุรี ระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เน้นระนองพังงาและภูเก็ตคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ